ฟาร์มที่เขาต้องการพนักงานต้องการคนทำงานนะคะ ก็ต้องส่งเอกสารยื่นเรื่องไปทำเรื่องขอกับ กระทรวงการต่างประเทศว่า ฉัน ที่ฟาร์มของเราต้องการพนักงานต้องการคนทำงานนะขอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับวีซ่า การเกษตรออสเตรเลียนะคะ พอดีไปอ่านข่าวเจอนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังค่ะ แต่ก่อนจะมาอัปเดตนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนชมคลิปให้จบด้วยนะคะ จะได้เข้าใจ เพราะว่าบางทีถ้าคุณฟังไม่จบ รายละเอียดสำคัญที่คุณอยากรู้อาจจะอยู่ช่วงกลางๆ อยู่ช่วงท้ายๆ หรือว่าฟังไป ก็จะเหมือน ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ ฟังไม่เหมือนทำคลิปไม่เข้าใจเลย ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าคุณลองฟังให้จบนะคะ ดูให้จบ อาจจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นนะคะ ค่ะมาฟังกันเลยนะคะ ก็คือข่าวเขาบอกว่านะคะ วีซ่าเกษตรใหม่นะคะสำหรับงานเกษตรออสเตรเลียนะคะ หรือที่มีตัวย่อสั้นๆว่า AAW นะคะทุกคนได้รับการอนุมัติโดยรัฐสภาวีซ่าออสเตรเลีย Agriculture Worker ใหม่นะคะ ได้รับอนุมัติจากรัฐสภาของรัฐบาลกลาง วีซ่า ประเภทใหม่นี้จัดขึ้นเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาขาดแคลนแรงงาน ที่สำคัญนะคะของเกษตรกรรม ทั้งหมดของออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 30 กันยาที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลออสเตรเลียได้แก้ไขข้อบังคับนะคะ การย้ายถิ่นฐานเพื่อสร้างเป็นวีซ่าเกษตรกรรมนะคะ ฉบับใหม่นะคะ โดยนะคะจะรับผู้ที่มี ทักษะ แล้วก็ กึ่งฝีมือกึ่งทักษะ แล้วก็คนที่มีทักษะต่ำนะคะ เข้ามาทำงาน ในด้านงานเกษตร งานประมงนะคะ งานป่าไม้หรือแม้แต่งานแปรรูป เนื้อสัตว์นะคะทุกคน ค่ะแล้วก็ รัฐบาลยังคงพัฒนาขบวนการการสมัครวีซ่านะคะ วีซ่าตัวใหม่หรือที่มีชื่อเรียกว่า AAW นะคะ ก็คือ ย่อมาจาก Australia Agriculture Worker Visa นะคะ ก็คือจะพร้อมให้บริการแก่ผู้สมัครที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ในช่วงปลายปี 2564 นี้นะคะ ก็คือในนี้เขาจะทำเป็นหัวข้อไว้นะคะ ก็คือเหมือนคำถามที่พบบ่อยๆ ที่เขาทำเป็นหัวข้อไว้แล้วนะคะ ก็คือมันจะเป็นเขาทำออกมาจากการ แก้ไขกฎหมายล่าสุดและประกาศของรัฐบาล คือสิ่งที่เรา เกี่ยวกับ ประกาศใหม่ของรัฐบาลเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้นะคะ คำถามหลักของเขาก็คือใครบ้างที่สามารถยื่นขอวีซ่าตัวนี้ได้นะคะ คนที่สามารถยื่นขอวีซ่าตัวนี้ได้นะคะ ก็คือ จะเป็นคนที่ฝีมือ แรงงานนะคะ มีฝีมืออาจจะทำเครื่องจักรขับเครื่องจักรในฟาร์มอะไรได้ประมาณนี้นะถึงฝีมือคุณอาจจะขับเครื่องจักรไม่ได้ แต่คุณใช้เครื่องมือต่างๆของฟาร์มของงานในฟาร์มได้นะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีฝีมือก็คือคนที่แบบอาจจะเข้ามาเพื่อทำเฉพาะเก็บผลไม้ เก็บผัก เก็บ อะไรงานที่เป็นงานที่ไม่ต้องใช้ skill ก็คือไม่ต้องขับเครื่องจักรไม่ต้องใช้เครื่องจักรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในขั้นต้นนะคะ งานเกษตรจากประเทศที่จะได้รับการรับเชิญเข้าร่วมโครงการ AAW โปรแกรม น่าจะเป็นพวกกลุ่มในประเทศหมู่เกาะแปซิฟิก แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ นอก เวลาจะได้รับเชิญเข้าร่วมมากขึ้นนะคะ ก็คือหลังจากนี้เขาก็จะทำการเพิ่มประเทศให้มี ให้มากขึ้นนะคะ เกณฑ์คุณสมบัติเฉพาะ กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาโดยกระทรวงมหาดไทย หรือว่า DHA ที่ย่อมาจากนะคะ Department of Home Affairs นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นกระทรวงการต่างประเทศของออสเตรเลียนะคะ จะเป็นคนที่ ทำวีซ่าจัดการกับวีซ่าตัวนี้นะคะ เป็นคนจัดตั้งวีซ่าตัวนี้ออกมานะคะ แล้วเขาบอกว่า คนงานเกษตรแต่ละคนจะต้องได้รับการสนับสนุนจากธุรกิจของออสเตรเลียนะคะ ก็คือจะต้องได้รับการสปอนเซอร์จากเจ้าของฟาร์ม เจ้าของธุรกิจนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รับการสปอนเซอร์ คุณก็จะขอวีซ่าตัวนี้ไม่ได้นะคะ ธุรกิจเกษตรกรรมของออสเตรเลียจะต้องแสดงให้เห็นว่ากำลังประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่สำคัญ และต้อง ได้รับการอนุมัติล่วงหน้าจาก DHA ซึ่งก็หมายความว่า ฟาร์มที่เขาต้องการพนักงานต้องการคนทำงานนะคะ ก็ต้องส่งเอกสารยื่นเรื่องไปทำเรื่องขอกับ กระทรวงการต่างประเทศว่า ฉัน ที่ฟาร์มของเราต้องการพนักงานต้องการคนทำงานนะ ขอให้ฉันสมัครรับพนักงานได้ไหม แล้วถ้าแล้ว กรม กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็จะทำการพิจารณาเหมือน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนถ้าเป็นซื้อของเราเรียก pre order ใช่ไหมคะ สั่งไว้ก่อน จองไว้ก่อน แล้วของสิ่งเมื่อคุณสินค้ามาคุณก็จะได้รับ การแจ้ง จาก คนขายอย่างนี้นะคะ เป็นต้นคือยกตัวอย่างนะคะ คือเจ้าของฟาร์มก็ต้อง ติดต่อกระทรวงการต่างประเทศว่าฉันต้องการคนทำงานนะ แล้ว ฉันขอสมัครที่จะเป็นสปอนเซอร์รับคนเข้ามาทำงาน แล้วถ้ากระทรวง ต่างประเทศนะคะ พิจารณาแล้วว่าโอเค คุณผ่านนะ แล้ว คุณผ่านแล้วกระทรวงการต่างประเทศก็คือจะเปิดรับสมัคร แล้วก็เอาคนงานนะคะ ไปทำงานให้ เข้ามาทำงานให้กับฟาร์มนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็ การรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือเจ้าของฟาร์มจะเป็นคนรับผิดชอบให้นะคะ ทั้งที่อยู่อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรายังแต่เรายังไม่แน่ใจเรามาดูกันอีกทีนะคะ แล้วก็ ที่อยู่สวัสดิการต่างๆของพนักงานนะคะ เจ้าของฟาร์มจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ธุรกิจของออสเตรเลียได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ ก็ถึงจะสามารถเชิญ คนเข้ามาทำงานในออสเตรเลียได้นะคะ ผู้ถือวีซ่าจะต้องทำงานกับธุรกิจที่ให้การสนับสนุนพวกเขาก็คือ ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณก็ต้องทำงานอยู่กับนายจ้างที่ทำการสปอนเซอร์ คุณตลอดนะคะ แต่คุณอาจจะสามารถย้ายนายจ้างได้ ถ้านายจ้างที่สปอนเซอร์คุณเข้ามาในตอนแรก เห็นชอบว่าโอเค ผมหมดงานให้พนักงานตรงนี้ทำแล้วนะ แต่ฟาร์มเพื่อนผม บริษัทเพื่อนผมยังมีงาน ผมจะให้ลูกจ้างกลุ่มนี้ย้ายไปทำงานในกลุ่ม ในฟาร์มเพื่อนของผมต่ออย่างนี้ได้นะคะ แต่ต้องเป็นการยินยอมจากนายจ้างคนแรกที่สปอนเซอร์คุณเข้ามาในออสเตรเลียก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ ผู้ถือวีซ่าจะต้องทำงานกับธุรกิจเดิม พวกเขาอาจจะต้องย้ายธุรกิจการเกษตรที่ได้รับอนุมัติอื่นได้ โดยการสนับสนุนของ นายจ้างคนเดิมนะคะ แล้วก็ มาถึง การมาถึงครั้งแรกของงานเกษตรกรรมจากประเทศที่เลือกไว้ คาดว่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวา 2564 นะคะ ธุรกิจการเกษตรสามารถจ้างผู้ถือวีซ่าเกษตรได้อย่างไรนะคะ ก็เหมือนที่เราพูดไปข้างต้นแล้วคือ นายจ้างจะต้อง บุกสมัครเพื่อจะขอนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะมา คุยกัน กับ เรื่องเราจะเริ่มลอง search หาข้อมูลนายจ้างลองหาที่ที่เขาลงสมัครงานกันยังไงนะคะ เพราะว่า ถ้าเหมือนสมมุติว่า เราจะต้องสมัครงานใช่ไหมคะ เราจะต้อง อยากมาทำงานที่เมืองเมืองหนึ่งเราต้องดูว่ามีฟาร์มไหนมีฟาร์มอะไร มีชื่อฟาร์ม ดูว่าเออเขาต้องการตำแหน่งงานตำแหน่งไหน เพราะว่าถ้าเขาลงสมัคร งานนะคะ แต่ละฟาร์มเขาจะมี ลงรายละเอียดว่าเออหน้าที่ที่คุณจะต้องทำเวลาคุณสมัครเข้ามาทำงานที่ฟาร์มเขาจะบอกแล้ว skill อะไรคือความสามารถอะไรที่เขาต้องการอายุเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีบอกรายละเอียดเราไว้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ ทุกคนจะมาทำ คลิปสอนวิธีเข้าไปหา นายจ้างหาเช็คดูนายจ้างลอง search หาข้อมูลของนายจ้างดูนะคะว่า เออถ้าเราเข้ามาทำงานในออสเตรเลียแล้วนายจ้างจะอยากให้เรามีแบบ ทำอะไรได้บ้างงานที่เราจะต้องทำอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะทุกคนค่ะถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปแนะนำ การสมัครงานนะคะ การหานายจ้างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ